ครับ ก็ขอกราบสวัสดีนะครับ แฟนเพจพี่จ่าพากินพาเที่ยวนะครับ มื้อนี้เฮากะมาพ้อกันเช่นเคยนะครับ กับเมนูมื้อนี้นะครับ เห็นบ่ครับ ตำบักด่องแด้งนะครับ บักด่องแด้งนะครับ ที่เฮ็ดจากแป้งข้าวปุ้นนะครับเด้อ นี่นะครับ แล้วก็มี โอ้โห องค์ประกอบนะครับ รอบนอก เห็นบ่ครับ กุ้งโตบักใหญ่นะครับ แคบหมู อิหยังต่างๆ เยอะแยะมากมายนะครับ และที่สำคัญนี่ครับ นะครับ ตำเรียบร้อยแล้วเนาะ ในครก เดี๋ยวขอตำ โอ้ นะครับ คนไว้เรียบร้อยแล้วล่ะนะครับ ตำเรียบร้อยแล้ว เห็นบ่ครับนี่ นะครับ มาเบิ่งนะครับ ในครกนี่นะครับ เบิ่งเด้อครับ โอ้โห นะครับ ตำบักหุ่งใส่นิดหน่อยนะครับ เนื้อบักหุ่งมีนิดหน่อยนะครับ เห็นบ่ครับ โอ้ ครกจะเป็นไงนะครับ วางไว้นี่ก่อนนะครับ นี่เอิ้นว่าตำบักด่องแด้งนะครับ ตำบักหุ่งใส่นิดหน่อย รับรองจวดขนาดครับ มาจวดกันเลยครับ อุ้ย สุดยอดขนาดนะครับ บางคนเหมือนว่าพี่จ่าตำหนอนกินบ่ บ่แม่นเด้อครับเด้อ เฮ็ดจากแป้งข้าวปุ้นนะครับนี่ บักด่องแด้งนี่เฮ็ดจากแป้งข้าวปุ้นนะครับ จวดเลยครับ จวดเลย แซ่บขนาด มันมื่นนะนะครับ เพราะไอ้แป้งมันมื่นนะครับ ยามเฮาตักมันสิลดดอกนะครับ จวดเลยครับ เคี่ยวๆ แบบบักนาว ตักใหม่มันมื่นนะครับเนาะ มันมื่น มันมื่น ตักกินยากเลย บักด่องแด้ง ตำบักด่องแด้ง โอ้ยเนาะ นะครับ แป้งมันมื่นนะครับ มาจวดเลยครับ แกะกุ้งตัวใหญ่นะครับ เปียกมันโยนให้มดให้แมงกินนะครับเด้อ กุ้งตัวบักใหญ่ครับ อู้ สุดยอดครับ เอาหัวมันออกกันนะครับ จิ้มกินเลย กับตำบักด่องแด้ง เห็นไหมครับ แม่ไข่ อันมันมื่น เพราะว่าบักด่องแด้งมันมื่นนะครับ นี่แป้งข้าวปุ้น ครับ มีแต่ตอนใหญ่ๆ นะครับ เอาแคบหมูก็ได้เด้อครับเด้อ มันกล้าพวก กินยากจักหน่อยเด้อแฟนเพจเด้อ เพราะว่าไอ้บักด่องแด้งนี่มันมื่นนะครับ ยามเฮา มันเป็นแป้งนะครับ แป้งที่เฮ็ดจากแป้งข้าวปุ้น ยามเฮาซ้อนตักมันสิมื่นไหลออกจากซ้อนนะครับ กุ้งเฮาก็สามารถกินได้ จิ้มโลด จิ้มกับน้ำตำบักด่องแด้งนี่แหละ เสียดายมันเนาะครับ กุ้งแม่ไข่ ให้มดให้แมงกิน ข้าวให้เนื้อมันเข้ากันนะครับเนาะ เนื้อบักด่องแด้งเข้ากัน สุดยอดครับ สุดยอดมาก เมนูพิเศษนะครับ ตำบักด่องแด้งพะนะ เพิ่นว่า <laughs> แซ่บคักขนาดนะครับเนาะ เฮาเอากับแคบหมูใส่นำก็ได้นะครับ แล้วแต่ผู้ใดถนัด กุ้งนะครับ กุ้งแม่ไข่ เผ็ดขนาดนะครับ เผ็ดขนาดได้นี่นะครับ กุ้งแม่ไข่พร้อม อุ้ย นะครับ เมนูอีสานบ้านเฮานะครับ ที่หลายๆ คนอาจจะบ่คุ้นเคยนะครับ แล้วก็บ่รู้จัก พี่จ่านะครับ แนะนำมื้อนี้ก็คือตำบักด่องแด้งนะครับเด้อ ตำบักด่องแด้งนี่เฮ็ดจากหยังนะครับ แป้งข้าวปุ้นนะครับเนาะ เวลาซดนี่เห็นบ่ครับ พี่จ่าสิบ่ได้ซดคำใหญ่เต็มที่ เพราะว่าแป้งมันมื่นนะครับ มันไหลออกจากซ้อนนะครับ มันก็เลยได้ส่ำนี้แหละ เต็มที่แล้วนะครับ จวดต่อครับ จวดนะครับ แซ่บขนาด ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดนะครับ ทางแฟนเพจนะครับเด้อ ผู้ใดเห็นคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์นะครับ เป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานนะครับเด้อ ในการเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์ ขอบคุณทุกคนที่กดแชร์ครับ จวดกันครับ